จั่วมาเป็น10ป๊อก9ไป1ที ถ้าเข้าไพ่มาทรงๆแบบนี้ให้รีบเล่นนะเพื่อนๆนะอย่ารอนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเข้ามาเนี่ยผมเล่นเลยนะฮะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ขอบโต๊ะบาคาร่า Channel นะฮะเพื่อนๆวันนี้ผมมากับทุน300 บาทนะฮะด้วยโต๊ะ B5 น้องมาเฟอร์จากค่ายบาคาร่าเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบที่ฟังแล้วระคายหูกระผมขอยกมือไหว้กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะหากใครดูแล้วชอบใจชอบใจนะครับผมปุ่ม sub ปุ่มไลค์อยู่ใกล้อย่าลืมกดให้ขอบโต๊ะหน่อยนะครับเอาละโอเคมาวันนี้เพื่อนๆนะครับเขาไพ่หลักๆห้องนี้จะเป็น3ตัดแล้วก็มังกรผมมาแถวหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเขาไพ่มาอยู่ที่1 2แล้วก็น้ำเงินโผล่มา2จุดแล้วนะครับผมจะตามเขาไพ่1 2นี่ไปจั่วมาเป็น10ป๊อก9ไป1ที ถ้าเขาไพ่มาทรงๆแบบนี้ให้รีบเล่นนะเพื่อนๆนะอย่ารอนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเข้ามาเนี่ยผมเล่นเลยนะฮะ ค่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เจอไม้แบบนี้มาให้เล่นทันทีนะฮะ อ่ะ นะครับเปิดออกมาไม้นี้เอาจริงๆไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ว่าดูที่รถแมปตรงนี้นะครับจะเป็น น้ำเงิน1แดง2ถ้าเกิดเราใช้สูตรมองซ้ายแล้วแทงเนี่ยควรจะเล่นที่น้ำเงินนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาให้จะเปลี่ยนหรือเปล่าผมเลยข้ามไปนั่นเองนะฮะเพื่อนๆอ่ะ โอเคนะครับเปิดมาถ้าตานี้เข้าน้ำเงินตาต่อไปตามน้ำเงินนะครับ โอ้โหตานี้น้ำเงินมาไม่เข้าว่าเข้าไพ่เสือกเปลี่ยนมาเป็น2ตัดคู่ นะฮะโอเคเนี่ยการที่เราแบบ ข้ามอ่ะเพื่อนๆเราจะสามารถ save ทุน นะครับ save ทุนได้นะฮะในกรณีที่ไม้เราไม่มั่นใจเท่านั้นนะแต่ผมก็ลืมดูที่3เกลอตัวไม่ขีดตรงนี้แม่ง2ตัดคู่แบบยาวๆเลยว่ะเพื่อนๆลืมดูนะฮะเอาตานี้ในเมื่อมา2ตัดคู่แบบนี้นะครับผมเข้าไพ่หลักของเราตานี้แดงออกมา2แล้วนะครับเป็น2ตัดคู่เรียบร้อยแล้วตานี้ขอใส่ไปที่น้ำเงินแล้วกันนะเพื่อนๆถ้าตานี้ออกน้ำเงินตาหน้าผมย้ำน้ำเงินอีกนะครับ ก็ใครที่เป็นมือใหม่แบบจัดๆนะฮะยังไม่มีประสบการณ์นะครับแต่อยากทำกำไรจากบาคาร่าได้นะครับก็ตรงนี้เป็นป๊อก9ยังไงล่ะเย็ดแค่ สวย นะฮะเห็นไหมเพื่อนๆเขาไพ่มีไว้เปรียบเทียบไว้วิเคราะห์นะครับใครที่ยังไม่แม่นเรื่องเขาไพ่นะครับอยากจะเรียนรู้เขาไพ่ต่างๆเพิ่มเติมนะครับหรือจะเรียนรู้สูตรการเล่นเงินนะแบบรอสมาดิงเกลหรือลาบูแชร์นะครับมีกลุ่มน้ำเล่นด้วยวันละ4รอบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดตรงนี้เป็นกลุ่มของผมเองนะผมรวบรวมเทคนิคไว้ทุกอย่างแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนแค่เข้ามาดูเข้ามาศึกษานะครับมีสมาชิก 6,000 กว่าคนนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะฮะตานี้น้ำเงินออกตานี้ผมจะใส่น้ำเงินอีกนะครับเป็นเขาไพ่2ตัดคู่นะฮะ โอเคไปเพื่อนๆชิวๆไปนะครับ ใบแรกตรงนี้เปิดมาเป็น6ข้าวหลามตัดนะครับแล้วก็เปิดออกมาเป็น10เย็ดเคเขาจั่วบอร์ดขอให้มึงจั่วโกงอย่าต้องมาสู้กับกูเลยว่ะสวยงาม2 4 6นะครับผมโอ้โห ชนะ6-2ไปนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมนะครับถ้าเราจะทำกำไรจากบาคาร่าให้มันเห็นผลนะครับ1เดินเงินดี2เขาไพ่แม่น3มีประสบการณ์นะฮะใจเย็นๆนะครับผมไม้ไหนข้ามได้ข้ามอย่าไปดึงดันเล่น นะครับแล้วก็อยากจะเตือนไว้ทุกๆคลิปเลยนะฮะเพื่อนๆว่าอย่าไปคิดเองนะครับอย่าไปคิดเองว่าตานี้น้ำเงินไหลชัวร์ตานี้น้ำเงินไม่ไหลนะครับแทงตามอำเภอใจยังไงก็ไม่ได้เงินนะฮะ อ่ะเพื่อนๆตานี้นะครับก็ตามเขาไพ่หลัก2ตัดคู่ไปนะครับเนื่องจากน้ำเงินไหลมา2ตัดคู่แล้วนะฮะ ตานี้ก็ใส่ไปที่แดงนะครับ เปิดมาเป็นแจ็คดอกจิกว่ะแต่เขามีแค่2แต้มเท่านั้นนะครับเรามี4เพื่อนๆแต่ว่าทำไมภาพมันเป็นช้าๆวะเย็ดเคถามจริง โอ้โหวิดีโอดีเลยนิดนึงนะฮะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็ไปแดงอีกดี นะฮะก็ไปแดงอีกดี นะครับผมไปเลยตรงนี้ อันจริงๆเขาไพ่มันก็เล่นง่ายนะเพื่อนๆนะครับดู วิธีการดูเปรียบเทียบหลายๆอย่างนะฮะดู3เกลือดูรถแมปตรงนี้เป็นน้ำเงิน1แดง2นะครับสีไหนออกน้อยเล่นสีนั้นนะฮะส่วน3เกลือตรงนี้นะครับเป็นเขาไพ่ไหลยาวมาไหลยาวในที่นี้คือยังไงคือเขาไพ่หลักเรายังจะไม่เปลี่ยน นะครับ มี7แต้มนะฮะตรงนี้แต่เขามีแค่3จั่วมาเป็น3แต้ม นะครับผมโอเคเพื่อนๆ สวยนะครับ มา2ตัดคู่ของเราตอนนี้มา1 2 3 4 4คู่แล้วนะมีน้ำเงิน2แดง2นะครับตานี้แดงออกมาเป็น2ตาเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ตามไปนะครับ3เกลือของเราตรงนี้นะตัวโป่งตัวทึบไม่ขีดเนี่ยตัวโปร่งกับตัวทึบเนี่ยไหลมายาวๆอยู่ไม่ขีดจากไหลมายาวๆเปลี่ยนไปแค่อันเดียวนะฮะดังนั้นเขาไพ่ไหล2ใน3เพื่อนๆอย่าไปคิดเยอะประกอบกับรถแมพของเราตรงนี้นะครับมองซ้ายแล้วแทงแดงล้วนเลยเพื่อนๆไม่มีน้ำเงินสีไหนออกน้อยเล่นสีนั้นทุกอย่างมันประเคนมาให้เขาไพ่2ตัดคู่ขนาดนี้เพื่อนๆนะครับ ใส่ไป 1,000 บาทนะฮะ มาตรงนี้เป็น7กับ4นะครับผมเย็ดเคขอร้องละจั่วมาเป็น6ชนะไหมชนะว่ะคือกับตาเย็ดเคจั่ว2จั่ว3มาเป็นงานเข้าเลยนะ อ้าวโอเคนะฮะเพื่อนๆ ก็ 4,000 ตอนนี้นะครับเอาจริงๆตรงนี้ปัญหา ของมันมาละเพื่อนๆนะฮะ อ่ะตามเขาไพ่นี้ไปแล้วกันนะครับก็ยัง2ตัดอยู่นะครับเพราะว่า3เกลือก็ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม้นี้แหละนะครับถ้าไม้นี้เปลี่ยนผมเลิกเล่นแล้วนะเข้าไพ่เปลี่ยนละเพื่อนๆนะครับไม่เสี่ยงต่อนะจ๊ะ คำถามวันนี้นะครับผมอยากจะถามว่า ธนบัตรใบ50 บาทนะครับปรับเปลี่ยนมาแล้วทั้งหมดกี่รุ่นนะฮะโอ้โหเย็ดเคกูไม่น่าพูดว่ากูจะเสียไหมกูจะเลิกเลยป่ะเอ้าตอบถูกคนแรกนะครับเรารางวัลไปเลย5รางวัลผมจะสุ่มแจกนะฮะธนบัตรใบ50 บาทนะครับปรับเปลี่ยนมาแล้วกี่รุ่นนะฮะตอบถูกคนแรกรับรางวัลไปเลย5รางวัลผมจะสุ่มแจกนะครับกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าดีๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนง่วงนอนนะฮะบ๊ายบาย
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।